วันนี้มาในแบบหน้าสดนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Pim Story นะคะ วันนี้มาพร้อมกับหน้าสดนะคะ เตรียมพร้อมไว้เลยนะคะ พร้อมกับวิธีการนวดหน้ามาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะพิมพ์ก็จะมีเคล็ดลับนะคะในการนวดหน้าไปพร้อมกับครีมบำรุงผิวนะคะ หรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ก็สามารถใช้น้ำมันตัวอื่นได้นะคะ อย่างเช่นน้ำมันมะกอกนะคะ Baby Oil นะคะ ที่หาได้ง่ายๆนะคะ ขั้นตอนก็ง่ายๆนะคะ ในการนวดหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ซึ่งเวลานวดหน้านะคะ ก็ใช้เวลาไม่เยอะนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราทาครีมอยู่บนใบหน้าใช่ไหมคะ เราก็ลูบไปบนใบหน้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้ามาเสริมวิธีการนวดหน้าที่ถูกวิธีนะคะ ก็จะทำให้ ครีมเนี่ยซึมซับเข้าสู่ผิวได้เร็วขึ้นนะคะ ก็จะได้ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เคล็ดลับดีๆ พิมพ์ก็อยากจะแนะนำต่อนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็แตะครีมนะคะ ไปบนใบหน้านะคะ หรือจะใช้น้ำมันก็ได้นะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ บางทีพิมพ์ก็ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ แล้วก็น้ำมันอัลมอนด์นะคะ แต่วันนี้จะใช้ครีมที่พิมพ์ทำเอาไว้นะคะ ก็นำมานวดหน้านะคะ แตะไปให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ เราก็มา วอร์มหน้ากันก่อนนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้นะคะ วอร์มแตะไปบนใบหน้านะคะ ประมาณ 20-30 วินาทีนะคะ หรือตบแบบนี้ก็ได้นะคะ ตบเบาๆ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ใช้ตัวนี้นะคะ นิ้ว2นิ้วนี้นะคะ เหมือนกรรไกรนะคะ เริ่มที่มุมปากนะคะ ดันขึ้นไปที่ติ่งหูนะคะ ทำ 15-20 ครั้งนะคะ สมมุติว่า 15 นะคะ แล้วนะคะก็ใช้อุ้งมือนะคะทั้งหมดเลยนะคะ ที่ร่องแก้มนี้นะคะ ดันจากร่องแก้มตรงนี้นะคะ ดันขึ้นไปเลยค่ะ ทำ 15-20 ครั้งเหมือนกันนะคะ ถ้าหน้าเริ่มแห้งก็แตะน้ำมันไปได้เลยนะคะ แตะน้ำมันให้ นุ่มชุ่มชื้นตลอดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ หน้าแห้งนิดหนึ่งนะคะ ก็ใช้ตัวครีมแตะไปนะคะ ก็จากตรงนี้นะคะ ใช้อุ้งมือนะคะ ปาดขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ทำ 15-20 นะคะ น้ำหนักพอดีพอดีนะคะ ไม่หนักไม่แรงจนเกินไปนะคะ โอเค สมมติ 15 ครั้งไปนะคะ ก็หน้าผากนะคะ ก็แตะครีมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ จะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ ดันขึ้นไปเป็นการนวดหน้าผากนะคะ ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ดันตรงหน้าผากขึ้นนะคะ แล้วก็ดันออกนะคะ ถ้าใครถนัดแบบนี้ก็ได้นะคะ ดันขึ้น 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 แล้วก็ดันออกเหมือนเดิมนะคะ เกลี่ยให้ทั่วหน้าผากเลยนะคะ แล้วก็ดันออกนะคะ ทำ 15 ถึง 20 เหมือนเดิมนะคะ สมมติ 10 สุดท้ายนะคะ ก็ตบให้ทั่วใบหน้านะคะ ตบเบาๆนะคะ เพื่อให้ตัวครีมนะคะ กระชับนะคะ ให้เข้ากับผิวนะคะ แล้วก็เป็นการกระตุ้นให้ผิวกระชับขึ้นนะคะ ค่ะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ในการนวดหน้านะคะ พร้อมกับครีมบำรุงผิวนะคะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ให้พิมพ์ด้วยนะคะ พิมพ์จะได้ทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ